สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ อยู่กับผมพี่นัทคนเดิมครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เวลาที่คุณต้องนั่งทำงานดึกๆ อยู่คนเดียวในออฟฟิศเสียงก๊อกแก๊กที่ดังมาจากมุมมืด หรือลมเย็นๆที่พัดผ่านต้นคอคุณเนี่ย มันมาจากเครื่องปรับอากาศจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดสยองขวัญสั่นประสาทที่เพิ่งไปเจอมา เป็นเรื่องราวที่ชื่อว่า เลขาสั่งตาย ลำดับชั้นสัมภเวสี เรื่องนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกวิญญาณหลอนธรรมดา แต่มันคือนำนานความแค้นฝังหุ่นในออฟฟิศที่ดุเดือดเลือดพล่านที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวเริ่มต้นที่ริน เลขาสาวน้องใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้ามาทำงานในตึกเก่าแก่ชั้น สิบสาม โดยหารู้ไม่ว่าที่นั่นเคยมีเมย์เลขาคนก่อนหน้าจบชีวิตลงอย่างปริศนา พร้อมกับทิ้งคำสาปแช่งและไสยศาสตร์มนต์ดำเอาไว้ทั่วทุกตารางนิ้ว รินต้องเจอกับเหตุการณ์ประหลาดตั้งแต่วันแรก ทั้งกลิ่นดอกลีลาวดีที่ไม่มีต้นตอ เสียงพิมพ์ดีดปริศนาตอนตีสามและกฎเหล็กที่ว่าห้ามกลับบ้านถ้างานไม่เสร็จ จนนำไปสู่ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เกินกว่ามนุษย์คนไหนจะรับไหว นี่คือน้ำจิ้มเท่านั้นครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันให้ละเอียดเลยว่า ความพีคมันอยู่ตรงไหน
โหพี่นัทแค่เกริ่นมาจินก็ขนลุกแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังจินนะคะ วันนี้มารับหน้าที่เป็นเพื่อนคุยกับพี่นัทแต่บอกก่อนนะว่าจินกลัวผีมาก คือแค่ได้ยินคำว่าชั้น สิบสาม กับกลิ่นดอกลีลาวดี จินก็อยากจะยื่นใบลาออกแทนตัวละครแล้วค่ะ
<laughs> ใจเย็นๆ น้องจิน อย่าเพิ่งรีบลาออกสิครับ เรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่บรรยากาศมันเรียวมากๆ คือมันเป็นเรื่องในออฟฟิศไง ใครที่ทำงานออฟฟิศต้องอินแน่นอน น้องจินลองนึกภาพตามนะ โต๊ะทำงานตัวเดิมที่มีคนตาย แต่บริษัทก็แค่ทาสีทับ หรือเปลี่ยนเก้าอี้ แล้วรับคนใหม่เข้ามานั่งแทนทันที โดยไม่บอกอะไรเลย
หือ อันนี้แหละที่น่ากลัวที่สุด คือความใจร้ายของคนเป็นเนี่ยแหละค่ะ แล้วในเรื่องคือรินนางเอกของเราเข้าไปถึงก็เจอดีเลยใช่ไหมคะ เห็นพี่นัทบอกว่ามีกลิ่นดอกไม้
ใช่ครับ เปิดมาตอนแรกก็จัดหนักเลย คือรินเข้าไปนั่งที่โต๊ะปุ๊บ ได้กลิ่นดอกลีลาวดีปั๊บ ทั้งที่ในออฟฟิศไม่มีแจกันดอกไม้สักใบ แล้วกลิ่นมันไม่ได้หอมสดชื่นนะจิน มันหอมแบบเอียนเอียนหอมเหมือนงานศพ แล้วประเด็นคือเพื่อนร่วมงานคนอื่น หรือแม้แต่หัวหน้างานที่ชื่อพี่นกก็ทำตัวแปลกๆ เหมือนมองข้ามไหล่รินไปตลอดเวลา เหมือนเขามองเห็นใครอีกคนยืนซ้อนหลังรินอยู่
กรี๊ดหยุดเลยพี่นัทภาพลอยมาเลยอะคือแบบเหมือนเราไม่ได้นั่งทำงานคนเดียวงี้หรอ แล้วที่พี่นัทบอกว่าเลขาสั่งตายเนี่ย คือผีตัวนี้เขาเฮี้ยนขนาดไหนคะ เขาแค่มาหลอกแห่ๆหรือว่ามาทำร้ายเลย
ระดับเม อดีตเลขาคนนี้ไม่ใช่ผีสายตุ้งแช่ธรรมดาครับ แต่เป็นสายเล่นของ คือตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย นางถูกกดขี่ข่มเหงสารพัด โดนบีบให้ออก โดนใส่ร้าย นางเลยแค้นจัด ถึงขั้นไปเรียนรู้วิชาทำของ ฝังรูปฝังรอยไว้ใต้ศาลพระภูมิหน้าตึกบริษัทเลยนะ
ฮะ ฝังไว้ใต้ศาลพระภูมิเลยเหรอ ของสูงนะนั่น แสดงว่าแรงแค้นต้องมหาศาลมาก
มหาศาลจนน่ากลัวเลยล่ะครับที่จิน จุดที่พีคมากๆของเรื่องนี้คือการแก้แค้นของนาง มันมีฉากหนึ่งที่ผมอ่านแล้วแบบแทบจะพุ่งตัวไปห้องน้ำ คือฉากประชุมเลือด จินลองนึกภาพห้องประชุมหรูๆ แอร์เย็นเฉียบ ผู้บริหารนั่งกันเต็มโต๊ะ แล้วจู่ๆท่านประธานก็เริ่มไอ ไอออกมาเป็นเลือด
แค่ไอเป็นเลือดก็แย่แล้วนะพี่
มันไม่ใช่แค่เลือดครับพี่จิน สิ่งที่ออกมาพร้อมกับเลือดคือเข็มเย็บผ้ากับเส้นผม ไหลทะลักออกมาจากปาก เคร่ง เคร่ง เต็มโต๊ะประชุมไปหมด
ว้ายไม่เอาแล้ว พี่นัทบรรยายเห็นภาพเกินไปแล้วเนี่ย ขนแขนจินลุกซู่เลยเนี่ย คือมันเป็นไสยศาสตร์ของแท้เลยนี่นา แบบเสกเข้าท้องงี้เหรอ
ถูกต้องครับ คือเมนางวางยาไว้หมดแล้ว ทั้งในกาแฟ ทั้งการทำพิธี มันคือการเอาคืนแบบให้สาสม ให้เจ็บปวดทรมานที่สุด แล้วคนที่โดนไม่ใช่แค่ประธานนะ บอร์ดบริหารทุกคนที่เคยรังแกนาง โดนกันทั่วหน้า อ้วกออกมาเป็นตะปู เป็นเศษแก้ว คืออ่านแล้วรู้สึกเลยว่าอย่าไปทำให้ใครแค้นขนาดนี้เลยจะดีกว่า
จริงค่ะพี่นัทน่ากลัวมาก แล้วแบบนี้รินนางเอกของเราจะรอดไหมคะ ในเมื่อเป้าหมายของผีคือพวกบริหาร รินเป็นแค่เด็กใหม่ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ผีพี่เมย์เขาจะปล่อยรินไปไหมคะ
ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดหักมุม และเป็นความโหดร้ายของเรื่องนี้ จินคิดว่าผีที่เหงาและเต็มไปด้วยความแค้น เขาอยากจะไปผุดไปเกิดนะครับ ไม่เลย เขาต้องการเพื่อนและต้องการตัวตายตัวแทนครับ
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่ารินโดนหลอกให้เป็นตัวตายตัวแทน
ยิ่งกว่านั้นอีกครับพี่จิน บริษัทรู้อยู่แล้ว บริษัทจ้างรินมาเพราะดวงตกฟากของรินตรงกับเมย์พอดี เขาจ้างมาเพื่อเป็นภาชนะรองรับคำสาปแทนพวกบริหาร
โห เลวราก คือคนเป็นน่ากลัวกว่าผีจริง ๆ ด้วย เอาชีวิตคนคนหนึ่งมาทิ้งเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเนี่ยนะ สงสารรินจับใจเลยอะแล้วรินทำไงคะ หนีทันไหม
ฉากหนีนี่ระทึกมากครับจิน นึกภาพลิฟต์นะ รินพยายามกดลิฟต์หนีลงไปชั้น G แต่ไม่ว่าจะกดยังไง ลิฟต์มันก็เปิดกลับมาที่ชั้น สิบสาม ชั้นเดิม ซ้ำๆซ้ำๆ เหมือนติดอยู่ในลูปนรกที่ไม่มีทางออก แล้วทุกครั้งที่ประตูลิฟต์เปิด ก็จะเห็นสภาพออฟฟิศที่หลอนขึ้นเรื่อยๆ เก้าอี้หันมามองบ้าง คอมพิวเตอร์พิมพ์เองบ้าง
พี่นัทพอเธอะจินไม่กล้าขึ้นลิฟต์คนเดียวแล้วเนี่ย แล้วเรื่องเสียงพิมพ์ดีดตอนตีสามล่ะคะ อันนั้นคือยังไง
อ๋อ อันนั้นเป็นตำนานของท่านประธานครับ หลังจากโดนของเข้าไป สภาพแกก็กึ่งคนกึ่งผี นั่งหลังค่อม พิมพ์ดีดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ในห้องมืดๆทั้งคืน พิมพ์คำเดิมซ้ำๆว่ากูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายเป็นพันๆจบ คือบรรยากาศมันกดดันแบบประสาทหลอนมาก มันไม่ใช่ผีตุ้งแช่ธรรมดา แต่มันคือความวิกลจริตที่เกิดจากมนต์ดำ
ฟังแล้วจินรู้สึกว่าธีมของเรื่องนี้มันคือ hierarchy หรือว่าลำดับชั้นจริง ๆ ด้วยนะพี่นัท คือเริ่มจากพนักงานตัวเล็ก ๆ อย่างเมย์ที่ถูกกดขี่ข่มเหง จนกลายเป็นผีที่มีอำนาจเหนือกว่าเจ้านาย แล้วสุดท้ายก็กดขี่รินต่อเป็นทอดๆ มันเหมือนวัฏจักรการทำงานในออฟฟิศที่เป็นพิษ Toxic Workplace ที่ไม่มีวันจบสิ้นเลยเนาะ
คมมากครับน้องจิน ปรบมือเลย ใช่เลยครับ มันคือการสะท้อนสังคมการทำงานผ่านเรื่องผีได้เจ็บแสบมาก และที่สำคัญนะ ตอนจบของเรื่องนี้ ผมบอกเลยว่าพีคจนคุณต้องร้องขอชีวิต
อย่า spoil ตอนจบนะพี่นัทจินอยากไปฟังเอง แต่แอบถามนิดนึงว่าจบแบบ happy ending ไหมคะ รินรอดไหม
<laughs> ในเรื่องผีไทยสไตล์นี้คำว่า Happy Ending อาจจะไม่มีอยู่จริงครับจิน มีแต่คำว่า Eternal Overtime หรือ Overtime ชั่วนิรันดร์ครับ คิดดูสิครับว่า ถ้าเราตายไปแล้ว แต่ยังต้องตื่นมาตอกบัตรทำงานทุกวัน นั่งมองหน้าจอคอมเปล่าๆ โดยที่ไม่มีวันได้เงินเดือน และไม่มีวันลาออกได้ นั่นแหละครับ คือนรกที่แท้จริง
ขนลุกระนาวเลยพี่ คือตายแล้วก็ยังต้องทำงานเหรอ โหดร้ายที่สุด นี่มันรายการผีหรือรายการสะท้อนชีวิตพนักงานออฟฟิศกันแน่เนี่ย ฟังแล้วจินเริ่มระแวงโต๊ะข้างๆ แล้วนะเนี่ยว่าพี่เขาเป็นคนหรือเปล่า
พี่นัททำตามคำขอแล้วครับ ลองหันไปมองดูดีๆสิครับว่าเงาของเขามีเงาเดียวหรือเปล่า หรือมีใครขี่คออยู่
ว้าย พี่นัทอ่ะแกล้งจินอีกแล้ว พอเลย เดี๋ยวคืนนี้จินไม่กล้านอน
<laughs> ครับผมสำหรับวันนี้เสียงกระซิบของวิญญาณลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข และอย่าลืมดูใต้โต๊ะทำงานก่อนกลับบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ